มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตรวจเสร็จใน 5 วันค่ะ อู่ฮั่นตรวจหาเชื้อ 11 ล้านคน เสร็จแล้วใน 5 วัน ภาพจากเมืองเจิ้นโจวนะคะ ในมณฑลเหอหนาน ทางตอนกลางของประเทศจีน ซึ่งพบการระบาดของผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้า ครั้งล่าสุดนะคะ เมืองแห่งนี้ได้มีการพ่นฉีดยาฆ่าเชื้อด้วยอุปกรณ์ เหมือนกับปืนใหญ่ไปทั่วเมืองค่ะ โดยการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในครั้งนี้จะไปที่สถานีรถไฟ โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้าใหญ่ทั้งหมด รวมไปถึงตามถนนซอยกว่า 1,700 แห่งของเมืองนะคะ โดยใช้ปืนฉีดน้ำขนาดยักษ์ที่พ่นออกมาเป็นฝอยละออง อย่างทรงพลังเป็นจำนวนมาก โดยปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ ได้นำยาฆ่าเชื้อไปมากกว่า 6,500 กิโลกรัม ในการฉีดพ่นทั้งหมดเลยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะที่เมืองอู่ฮั่น เมืองที่พบการระบาดครั้งแรกของโลกเมื่อปลายปี 2019 นั้น ล่าสุดนะคะ หลังจากที่พบคนติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าถึง 9 คน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทางการเมืองอู่ฮั่นนะคะ สั่งให้ตรวจหาเชื้อกับประชากรทั้งหมดของเมือง ซึ่งมีถึง 11.2858 ล้านคนทั้งหมดนะคะ และจากการตรวจหาเชื้อเพิ่มขึ้นเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม และเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมนะคะ ทางการเมืองอู่ฮั่นประกาศ ว่าได้ทำการตรวจทั้งหมดแล้วเสร็จสิ้นค่ะ โดยใช้ระยะเวลาเพียง 5 วันเท่านั้น แต่ว่ายังไม่มีการรายงานบอกว่าพบติดเชื้อเท่าไหร่นะคะ จากการตรวจทั้งหมดเกือบ 12 ล้านคนในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ